Deildegast ผีเงาข้ามขอบเขตแดน ณ ที่ราบสูงของนอร์เวย์ในยุคโบราณ ขอบเขตของที่ดินถูกกำหนดด้วย หินเขตแดน หินเล็กๆ ที่ถูกวางเรียงไว้เพื่อแสดงถึงดินแดนของแต่ละครอบครัว แต่หากใครขยับหินเหล่านั้น โดยเจตนาเพื่อขโมยที่ดินจากเพื่อนบ้าน พวกเขาจะไม่ได้รับการให้อภัยแม้ในความตาย ตำนานของ Deildegast ถือกำเนิดขึ้นจากความเชื่อในเขตชนบทของนอร์เวย์ เดลหมายถึงเขตแดน กาสหมายถึงวิญญาณ เมื่อรวมกัน Deildegast คือวิญญาณของคนที่เคยย้ายหินเขตแดนด้วยความโลภ และต้องคำสาปให้กลับมาย้ายหินนั้นไปมาชั่วนิรันดร์ พวกมันจะวนเวียนอยู่ที่เดิม ไม่มีวันสงบ คนในหมู่บ้านกล่าวว่า หากคุณเดินผ่านทุ่งหินในยามค่ำคืน และได้ยินเสียงหินกลิ้งเอง หรือเสียงใครบางคนกระซิบว่า อีกนิดเดียว อีกก้อนเดียว อย่าหยุดเดินเด็ดขาด เพราะนั่นคือเสียงของ Deildegast มันจะวนอยู่ในบริเวณที่มันเคยก่อความผิด ย้ายก้อนหินกลับไปกลับมาทั้งคืน ทุกคืน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม มีบันทึกจากหมู่บ้าน ออยแก้ ว่าพบศพชายชรา ลาสเฟียล นอนตายใกล้กองหินเขตแดน มือของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล เหมือนพยายามดันหินหลายก้อนกลับที่เดิม บันทึกของหลานเขาระบุว่า ลาสสารภาพก่อนตายว่าเขาเคยย้ายหินเพื่อขโมยที่ดินเมื่อ สามสิบ ปีก่อน และทุกคืนเขาจะฝันถึงมือของเขาเองกำลังย้ายหิน ย้ายกลับ และถูกย้ายอีกครั้ง เชื่อกันว่า Deildegast จะปรากฏเป็นเงาหรือร่างโปร่งแสงที่หมอบอยู่ข้างกองหิน บางครั้งมันดูเหมือนมนุษย์ บางครั้งเหมือนเงาดำเคลื่อนที่ช้าๆท่ามกลางหมอก มีรายงานว่าคนในหมู่บ้านเคยเห็นเงาร่างหนึ่ง ดันหินขึ้นเนินทั้งคืน แต่พอรุ่งเช้า หินทั้งหมดกลับกลิ้งกลับไปที่เดิม ราวกับคำสาปจะไม่ยอมให้มันสำเร็จ นักบวชบางคนเชื่อว่า Deildegast จะถูกปลดปล่อยได้ หากมีผู้สารภาพผิดแทน หรือมีใครช่วยเรียงหินกลับที่เดิมอย่างถูกต้อง แต่การเข้าไปเปลี่ยนหินที่ Deildegast คุมอยู่ ถือว่าอันตรายมาก เพราะมันจะมองว่าคุณขัดขวางการไถ่บาปของมัน และจะตามคุณไปจนกว่าคุณจะช่วยมันย้ายหินให้ครบ เด็กหนุ่มคนหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เล่าว่า เขาเคยเข้าไปในป่าเพราะได้ยินเสียงหินตก และพบกองหินที่เหมือนมีคนขุดขึ้นมาเมื่อคืน แต่สิ่งที่ทำให้เขาวิ่งหนีไม่คิดชีวิต คือเงาสูงใหญ่ในหมอก ก้มลงกับพื้น และหันมาหาเขา โดยที่ไม่มีใบหน้า ตั้งแต่นั้นเขาฝันเห็นหินตกลงมาทุกคืน หากคุณไปเดินป่าทางตอนใต้ของนอร์เวย์ และเจอกองหินที่เหมือนถูกขยับ จงอย่าแตะมัน เพราะคุณอาจจะปลุกบางสิ่งขึ้นมา สิ่งที่ยังคงต้องไถ่บาปจากความโลภของตัวเอง และหากคุณหันกลับ แล้วเห็นเงาเงียบๆก้มหน้าอยู่ที่กองหินนั้น จงเดินต่อไป โดยไม่หันกลับมาอีกเลย